จำวันที่ 7 วันที่ 7 เดือน สิงหา 7 สิงหา มีอะไรบ้าง วันนี้รู้สึกแทบจะไม่ได้ profit เลยมั้งครับเนี่ย <laughs> โอเค โอเคนี้ นี่ M15 ป่ะ sell ตรงนี้ จริงๆก็ได้ตรงนี้ นะลงมา ปุ๊บปุ๊บติดอันนี้ จริง1ต่อ2เล่นได้ จริงวันนี้เล่น1ต่อ2ได้เยอะมาก แต่ว่า เราโลภไง ก็โดน BE นะในนี้ก็โดน BE ดีบ่อยมาก แล้วก็ อันนี้พลาด ช็อตนี้พลาดเต็มๆผมเข้า buy ผมเข้า sell ตรงจุดนี้ ดูการไม่รอบคอบ ตรงนี้ติด order block sell ไงก็ไม่ลง order block นี้รับอยู่ โดนไป นั่นแหละเดี๋ยวไป3อันนี้ต่อ ไหม อ๋อใช่ อันนี้เป็น ขึ้นมาปั๊บ ทำอันนี้ เสร็จก็บาย ไม่ได้ตรงนี้ ก็ได้3แต่จริงไม่ได้เข้ามานี้ เพิ่งมาเห็น แต่มาเข้าเทคนิคเนาะ ตรงนี้มี รับ ระบายขึ้นไปได้แต่ไม่เห็น เพิ่งมาเห็นก็ถือว่าพลาดไป นี่น่าจะ M30 ไม่ M อะไรวะ M5 อ๋อ อันนี้ M5 มานี้ มานี้ sell นี้มันเด้งขึ้นมาก็มา sell แล้วก็ปิดเพราะว่า ทรงกราฟมันไม่สวยแล้วมันก็ขึ้นไป กินเลยเป็น liquidity นะตรงนี้ เป็น liquidity ตรงนี้ ก็โดน BE ไป แต่ว่าไม่ได้เสียอะไรมาก ก็โดน BE ต่อมาเป็นไม้นี้ก็ถัดจากอันนี้เนาะ ถ้าจำไม่ผิด M30 M30 ปิดแดงครับ ปิดแดงกิน2แท่ง มี liquidity ตรงนี้ด้วย ก็เลย sell ตรงนี้ได้ไม้หนึ่ง แล้ว sell ตรงนี้ไม้หนึ่งก็1ต่อ3ก็ได้ จริงถ้าเฝ้ากราฟได้เยอะกว่านี้นะ วันนี้ก็1ต่อ3ก็ cover แล้ว cover ตรงนี้แหละ cover ตรงนี้ แต่ไม่พอนะแต่รู้สึกมีเสียอีก โอเค พอ sell ตรงนี้มาปั๊บ มาจะมาเป็นตรงนี้นะเป็นตรงนี้ แล้วก็โดน BE ไปเหมือนกัน ดู M5 ผม buy ตรงนี้ ว่ามี N กับเพิ่ม buy เลย จริงควร buy ตรงนี้จะได้เปรียบกว่า แต่ว่าเรากลัวตกรถนะเราเลย buy ขึ้นไปก่อนเนาะ เรา buy ปุ๊บ ให้มันขึ้นมาขึ้นแท่งนี้ปุ๊บเราเอามากันทุน เพราะคิดว่าอาจจะไปได้ไม่เยอะ หรือว่าแบบ เป้าจริงๆอะ target จะเป็น 11 เราแล้วกันทุนมา นี่เรากันทุนไป ก็โดน BE โดน BE เยอะมากคนนี้เชนนี้ก็โดน B เอ้ยนี่โดน SL โดน SL ตรงนี้ใช่ไหม buy ตรงนี้นะ <coughs> นี่ buy ตรงนี้มั้งนะถ้าไม่ผิด อ่ะตีว่า buy ตรงนี้แล้วกัน buy ตรงนี้ SL ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ละโอเค ลากมาประมาณนี้แหละ buy ตรงนี้ อ๋อไม่ดิ เจอละโอเคผม buy ตั้งแต่แท่งนี้เนี่ย buy ปุ๊บแล้วมันก็ลงมากินแนวไม่ดิไม่อันนี้ดิเถียงกับตัวเองแป๊บนึงผม buy ตรงนี้เราก็โดนแนวว่าจริงๆโซนนี้ก็โซน demand M30 เนาะก็มันก็น่าเล่น buy อะแต่นั่นแหละ ไม่มีระบบไหนชนะ 100% หรอกบางทีผมคำนวณพลาดไปเอง ก็โดน SL ไปตรงนี้นะครับโดน SL โมเดล L เสร็จจริงๆก็ นะปิดตรงนี้สร้าง demand ใหม่ สร้าง demand F15 ใหม่ สร้าง demand F15 ตรงนี้จริงๆควร sell ตรงนี้ แต่ผมกลัวตกรถ คือแย่มากก็คือมา เข้าตรงนี้ เพราะว่าเปิดแท่งนี้เข้าไม่ทัน ได้เข้าตรงนี้ ก็โดน BE ไปเนาะตรงนี้ จะเป็นแท่งนี้แหละ วันนี้โดนได้ดาวไป ค่อนข้างเยอะ ก็นี้ผมก็ buy ตรงนี้แหละ ไม่ใช่ buy ดิ sell ไป87จริงๆควร sell แปะ90นะ 90.5 safe กว่า <coughs> พอ sell เนี้ยเรา SL กว้างนะ50เราพอ SL กว้าง TP ก็กว้างตาม ก็เลยไม่ได้เนาะก็โดน BE ไป ตัดสินใจโดน BE ไปตรงแท่ง แท่งนี้แหละแท่งเขียวแหละ แท่งเขียวปุ๊บพอ BE มากันเลย พอไม่ work เนาะแต่ว่าถ้า ลองสังเกตว่าถ้าเรา SL เอ้ยถ้าเรา sell ตรงเนี้ย ตอนกราฟมันมาหา demand ที่มันเพิ่งสร้าง มันจะ SL 30 จุด 300 จุดเนาะ แล้วมันก็1ต่อ2ได้1ต่อ2 1ต่อ3อ่ะโดยประมาณปิดตรงนี้ก็ได้ ปิดแท่งแดงตรงนี้ ไม่ได้ละแล้วเป็น1ต่อ2ก็เล่น1ต่อ2ก็ ก็คุ้มอยู่ ใช่ไหม แต่ก็นั่นแหละพอเราได้จุด buy ที่ราคาไม่ดี เราต้อง เลื่อน SL อีก SL จริงก็อยู่จุดเดิมนั่นแหละ แต่ทีพอมันไม่ถึง1ต่อ2เราเลยกัน BE ไว้ก่อนแล้วมันก็เบรก ขึ้นมาทำลายเราได้ ก็โดนไป โดน BE นั่นแหละโดน BE เยอะมาก มี แล้วพอโดน BE ปุ๊บ เปิดเขียวมาทำ demand เอา buy test 1ต่อ2จริงเล่นนี้เล่นได้ผมแม่งเล่นเกมอยู่ เลยไม่ได้เข้า จริงถ้า buy ตรงนี้ก็ได้เนาะ ตามหลักที่เราเรียนมา มันไม่หลุดอันนี้แล้วก็ buy แล้วก็รอ1ต่อ2ข้างบนยอดนี้พอดี อันนี้ตรงนี้เลย1ต่อ2.3อะไรเงี้ย แต่นี้ไม่ได้หมายเพราะว่าเหนื่อยแล้วเล่นมาทั้งวันวิเคราะห์ทั้งวัน ก็โดนไป